สวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสองกันยายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสองกันยายนครับเลขหกตัวออกห้าสามหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า ห้าสามหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าเลขสามตัวบนออกเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าฟังอีกครั้งนะครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่สิบสองกันยายนครับเลขสามตัวบนออกเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งเก้าคือเก้าครับขอทุกท่านโชคดีด้วยครับตื้อ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสองกันยายนครับเลขหกตัวออกห้าสามหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า ห้าสามหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าเลขสามตัวบนออกเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าฟังอีกครั้งนะครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่สิบสองกันยายนครับเลขสามตัวบนออกเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งเก้าคือเก้าครับขอทุกท่านโชคดีด้วยครับตื้อ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสองกันยายนครับเลขหกตัวออกห้าสามหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า ห้าสามหนึ่ง